สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ กะสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่าน หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบิวก็มาด้วยบรรยากาศครึ้มๆ เนาะ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกรินเบิดมื้ออะไรพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่เบิดคืนเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็เลยสิเข้าครัวเนาะพี่น้อง มีเมนูแซ่บๆ เนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิแกงเห็ดไข่เนาะพี่น้อง แล้วก็เห็ดอันเผิ้งข้าวก่ำอะไรพี่น้อง เห็ดเผิ้งดำๆ คือสาวบิวได้นี่แหละพี่น้อง เมื่อวานนี้แหละเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพี่พาน้องอันเกือเป็ดเกือไก่เกือหมูก่อนเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็ค้างหัวข้าวแหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ข้าวสุกพู้นแหละ จั่งสิพาพี่พาน้องแกงเห็ดกินข้าวเช้ากันเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพี่พาน้องไปอันเกือไก่แล้วก็เกือเป็ดของข่อยเลยเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปนำกันเลย ตอนนี้สาวบิวก็มากอยห้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวก็บ่ได้เอาอันข้าวสารเนาะ เพราะว่าข้าวสารสาวบิวเบิด ก็เลยเอาอันเกือห้ำเนาะพี่น้อง ให้กับหมูนำแหละ แน่ๆๆ หัวตัวเอง ฝนตกโลน้ำพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเกือไก่กับหมูเลยเนาะ กินน้ำก่อน เออ เกือไก่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพี่พาน้องไปอันเกือหมูเลยเนาะ หมูสาวบิวกะเหลือตัวเดียวเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวบิวกะเกือหมูแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกะรอให้หวดข้าวสุก เดี๋ยวสาวบิวกะสิแกงเห็ดสู่กินเนาะ แกงเห็ดไข่ได้พี่น้องเอ้ย หายากเห็ดไข่มันบ่ค่อยทันคนหั้นแหละพี่น้อง เว้าง่ายๆ ก็ได้เนาะ สาวบิวล้างแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่สาวบิวกะหลายๆ เนาะ ไป ยุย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  ตอนนี้ก็พ้นมาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสบิวก็ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องนี่ เฮ็ดสบิวนี่เนาะ ที่สิแกงอันกินนั่นแหละพี่น้อง นี่ มีเห็ดไข่พี่น้องเลย หอมหอมเนาะเดี๋ยวสบิวสิแกงใส่กับเห็ดเผิงดำมันนี่พี่น้องเห็ดเผิงดำมันนี่แกงแล้วแซ่บพี่น้องสบิวก็ล้างไว้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้องล้างไว้แต่ก็บ่ได้แกงเนาะไว้แกงสู่อีพ่อกินตอนเช้า ไปหานี่เขาบ่ค่อยบ่เห็นได้พี่น้องเลย บ่ค่อยเขี่ยเบิ่งเนาะ กะตอนนี้ก็รอให้หดข้าวสุกซะก่อนพี่น้อง ข้าวข่อยยังบ่สุก ตั้งขึ้นอ่าง เดี๋ยวสิสุกเลยพี่น้อง ตอนนี้สบิวกาหดข้าวก็สุกแล้วเนาะพี่น้องก็สิ ลงมือสวยข้าวแล้วก็สิแกงเฮ็ดนั่นแหละกะเสียงดังๆแน่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฝนตกอีกแล้วเนาะ ยันแบบว่าเสียงสบิวบ่ดังปานใดหั้นนะพี่น้อง ปีนี้น้ำยังพอได้ออกแก่งเนาะพี่น้อง ก็ ตกลิ้นแหละเฮาก็เริ่มตกนี่แหละเพื่อนก็ยังบ่ทันได้สาบแล้วก็สร้างเพิ่นก็บ่ได้มาสาบดอกพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะ คำสาบก็มันพาใส่มันก็สิ บ่เรียบหั่นแหละพี่น้องมันก็สิเจื่อยมึนะเจือนออกหั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็จักเพิ่นสิมาหรือบ่เมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเนาะ ครึ้มเดี๋ยวนี้ครึ้มแห้งอะไรพี่น้อง ตกแบบบ่พอปลาสิลงโต่ง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ถ้วยข้าวแล้วแล้วสาวบิวก็สิแกงเห็ดเลยเนาะ ตอนนี้สาวบิวก็ ลงมือต้มมาแล้วพี่น้องแกงอะไรเนาะแต่สาวบิวมันผดก่อนจะสิตำอัน ข้าวเบื่อหรือว่าหมักเพชรใส่เนาะให้มันผดก่อน ส่วนลายอันมันสีพาดำพี่น้องในเฮ็ดอันนี้ดำเนาะเนี่ย อึดไว้พี่น้อง มืดมืดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบิวกับบัดมันสุกพอละจังสิตักสู่พี่สู่น้องกินเนาะ ได้อาหารดีพี่น้องถึงพ้นตกลิ้นเฮาบ่ได้อันปลาต้น ปลาโต่งปลาต้อนก็ได้กินแกงเห็ดเนาะพอใจแหละพี่น้อง มันลิ้นบ่พอสีน้ำสีลายแหละพี่น้อง พอแหละบัดมันสุกพอแหละเนาะเดี๋ยวจึงตักออกมากินพร้อมกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็แกงเห็ดเฮาก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะมันอยากดำพี่น้องมันดำน้ำเห็ดข้าวก่ำเนาะ เดี๋ยวสบิวก็สิพาพี่พาน้อง อัน แบ่งออกไปกินเลยเนาะพี่น้องนี่ กำลังปรุงมาใหม่ๆหอมหอมพี่น้องผักอีตูแน่เนาะ เดี๋ยวสบิวก็สิแบ่งออกไปกินเนาะพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องสบิวกับแกงเห็ดชุบไปที่เรียบร้อยนี่เนาะพี่น้องสบิวเปิดโตอันตากล้องสบิวเนาะนี่ๆสบายดีได้ไหมคะ <laughs> เพิ่นอายพี่น้องเพิ่นเขินเนาะ เพิ่นอัน มาลิดนำพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นอันช่วงโควิดอะไรพี่น้อง เพราะว่าอันบ่อนกักโตก็แบบอยู่โรงเรียนอะไรเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ไป เพิ่นก็เลยมาเล่นนำสบิวเนาะ แซ่บอยู่ติ อายกล้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยเข้ากล้อง พี่พ่อก็บอกยำพร ยังบ่กินพี่น้อง เพิ่นยังเบิ่งอัน โซลาร์เซลล์เพิ่น เขาบิวไปซื้อบ้านเมื่อวานนี่ค่ะ บอกยำพรไปเจอ มีหลายราคาพี่น้อง อันฮะ ใต้ไพ่ซื่อๆค่ะ 1,300 ขนมกินก็แซ่บเนาะ
แงะ
อยากแงะบ่ อ่า
แงะ
นี่ค่ะ มื้อใดจะเข้าโรงเรียน
จ้ะ
ยังบ่ฮู้เข้าห้องได้ล่ะ
ม.1
เข้าม.1แหละ เอาขึ้นไปซื่อๆแหละ อ่านยังบ่ทันได้เป็นมาจ้ะ
เป็น
ไปล่ะ ย่างไปบ่หรือขี่รถถีบ
คือที่
มีอะไรรถถีบค่ะ
อืม
รถถีบมันห้างนะบ่ยัก
อืมคันสีดำ
<laughs> ขี่รถถีบอีห้างมาให้ผู้ชายแล้ว ลานชาบิวพี่น้อง ลูกเพิ่นอยู่บ้านค้อเมืองจำพรพุ่นล่ะเนาะ ชาบิวกับเมืองจำพรคือกันพี่น้อง ไปเบิ่งเขาโรงเรียนเพิ่นก็เลยมา เป็นตากล้องให้ข่อย ไกลบ่ปัง
อืม
ไกลบ่
เรื่องดอกไม้
น้องดอกไม้พู
อืม
ไปกิโลถีบพี่น้อง ดอกไม้พูไกล บ่อยากมีรถถีบเนาะซุมื้อ รถถีบใหม่กับบ่อายผู้สาวแล้วรถถีบเก่าอยู่ดิ สมัยสบิวไปเขาโรงเรียนพี่น้องเอ้ยย่าง ลัดทุ่งเอา ซื้อข้าวไปกินน้ำ
มาไปเกี่ยวไปเกี่ยวเขาไปกินไปเป็นกัน
บ่ โอเคเนาะพี่น้องสบิวก็สิขอโตกินข้าวก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ สบายดี